สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันนะคะทุกคนในหัวข้อเดี๋ยวให้พี่ไพ่เป็นคนตั้งนะคะ แล้วก็มาดูว่าพี่ไพ่มีอะไรอยากจะพูดบอกกับทุกคนค่ะ ก่อนที่จะฟังคำทำนายหรือว่าคำพยากรณ์นะคะ การเอ่อทำนายหรือคำพยากรณ์เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ล่วงหน้านะนะคะ ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาได้ ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน เพราะว่าเป็นพลังงานองค์รวมด้วย แล้วก็ฟังเพื่อเป็นการ guideline สิ่งที่รับไปสิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่านะคะ เราจะได้คุยกับพลังงานใดและพลังงานนั้นนะคะ พี่ไพ่มีอะไรอยากจะคุยกับคุณค่ะ มานะคะวีขอจับพลังงานนะคะ ใบแรกก่อนเนาะ Ace of Pentacles พลังงานพลังงานของคนที่มีเซนส์คุณรู้นะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณมันถูกเปลี่ยน แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นโอกาสทางด้านการเงิน การงาน การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันสามารถพลิกชีวิตคุณได้ วีรู้สึกว่ามันมันเหมือนแบบ คุณจะเป็นพวกนิ่งๆนะคะ อยู่บนเอ่อ energy สันติสุข เพราะคุณนะคะไม่ไม่สุงสิงกับใครเยอะ แต่พอเมื่อมันมีอะไรที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่าง หรือมีบุคคลที่เหมือนคุณจะเป็นคนเชื่อแบบว่าทุกคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของแต่ละคนในแต่ละวันเวลาวาระต่างๆอ่ะคุณจะสามารถรู้ได้ว่าคนคนเนี้ยคุณจะมีเขาเป็นทรัพยากรมาในด้านไหน คือไม่ได้มองว่าเป็นแบบผลประโยชน์นะคะ แต่คุณจะรู้ว่าคบกันนะมันจะเสริมสร้างกันไปในทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และตัวของคุณกับตัวของเขาเนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันไหมมองเอ่อสินเสมอกันไหมก็คือแบบแก้ไขปัญหาด้วยความชอบธรรมเหมือนกันไหมนะคะ และนะคะหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงด้านธุรกิจ มีรู้สึกว่ามาในด้านธุรกิจเลยนะคะ เป็นด้านของการเงินเนาะนะคะ แล้วแบบมือแบบสวยมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านเข้ามาในวันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่พัฒนาตน วีวีบอกเลยเป็นคนพัฒนาตน เป็นคนที่ดูแลตนเองนะคะ ความสะอาดจากภายนอกสู่ภายภายในนะคะภายนอกภายในห้องน้ำห้องห้องนอนห้องครัว คือแบบคนที่ได้รู้จักคุณเนี่ย เขาจะได้รู้ถึงคุณภาพชีวิตที่แท้จริง เออ วีรู้สึกอย่างนั้นนะคะ และ The Hermit จริงๆด้วย คุณเป็นคนที่ระวังหน้าระวังหลังดูสิ แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตานะคะ เป็นคนที่ดูดูไม่อะไรกับใครแต่อะไร ก็คือแบบถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่คุณสามารถแบบตัดได้ คือเป็น energy ของแบบพวกที่มีอำนาจในตนอะคมในฝักนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่สู้คนด้วยกำลังแต่สู้คนด้วยปัญญานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่พูดแต่ทำให้เห็นนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็จะทำให้ดูนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดนะคะ ถ้าคุณจะทำอะไร โอ้พลังงานของคุณนะคะ และนะคะ Two of Wands อือหือ คุณเป็นนัก นัก นักวางแผนนะ แล้วก็คุณ อุ๊ย ขออภัยค่ะ คุณเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ คุณเชื่อในเรื่องของเบื้องบน เชื่อในเรื่องของคุณงามความดี ความชอบธรรม เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ลงมือทำ คุณเชื่อว่าการกระทำจะก่อผลเร็วกว่าที่จะรอโชคชะตา เพราะฉะนั้นชาวกองไม่ใช่ดิ ชาวแรนดอมนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้ คุณเป็นคนที่ ใช้ชีวิต บนโลกแห่งความเป็นจริง มีความเชื่อในความจริงนะคะใช้ชีวิตเรียบง่าย ดู ดูเป็นคนที่ดูเดือดแบบชัดเจนมากในตอนนี้ เป็น energy ของคนที่ลุกขึ้นมา ใช้พลังงานไปในทางที่ถูกต้องนะคะ คุณกำลังผลักดันตัวเอง บางคนอาจจะแบบดูเหมือนขี้เกียจนะ แต่โคตรฉลาด เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยหัวใจอะถ้าอะไรที่มันไม่ได้ทำผ่านใจคุณจะไม่ทำ มันอาจจะช้า มันอาจจะดูเหมือนขี้เกียจ แต่ถ้าคุณแบบ เออ success พลังงานตัวเองได้หรืออะไรเงี้ย หรือถ้าวันนี้มีอะไรมากวนอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่แตะหรือทำอะไรออกไปที่มันกระทบผู้อื่นนะ วิรู้สึกว่าคุณจะไม่รีบใช้ชีวิต ไม่รีบหาเงิน ไม่รีบที่จะกระเตื้องตัวเอง แต่คุณจะทำทุกอย่างด้วยความเร็วที่เป็นความเร็วแบบคุณภาพอะค่ะ แบบอารมณ์แบบไม่ทำก็คือไม่ทำ แต่พอทำแล้วมันดีอะ เออ แบบพูดน้อยแต่ว่าผลลัพธ์มากอย่างเงี้ย พลังงานคุณแบบ เถื่อนนะ เถื่อน <laughs> อ่ะ ถ้าพลังงานตามนี้มาดูกันนะคะว่าแล้ววันนี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะคุยกับพลังงานของคุณวีขอสามใบนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ จะมีสิ่งใดมีเซอร์ไพรส์ใดนะคะ มาเช็คกันนะสำหรับ energy ที่ผ่านมาเจอในวันนี้นะ Two of Pentacles นะคะ คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ของการที่ประคับประคองในด้านของการเงิน ในเรื่องของในด้านของชีวิตอาจจะล้มลุกล้มลุกล้มลุกนะคะ แต่การลุกขึ้นในครั้งเนี่ยวิรู้สึกว่ามันเป็นการลุกขึ้นที่สง่าผ่าเผย คุณจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจิตใจร่างกาย แล้วก็จิตวิญญาณ คุณทำทุกอย่างไปในเวที่ชอบทำทั้งหมด ขาวทั้งหมด มันจึงสง่าดูสิ คุณแบบสง่ามาก ไม่มีกินฉันก็ไม่ได้จะต้องไปทำธุรกิจที่ไม่ดี ไม่ไม่มีกินหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทำอะไรตอบสนองคนที่เขาทำไม่ดีนะคะ เป็นพลังงานคนที่อยู่เหนือเหตุการณ์แล้วก็ควบคุมตัวเองได้ <laughs> ควบคุม และนะคะแปดดาบกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้อง challenge และท้าทายตัวเอง เนื่องด้วยคุณจะต้องขยายอาณาจักรของคุณแล้ว อาณาจักรมืด นะคะ อาณาจักรของความมั่งคั่ง คุณพร้อมแล้วแหละ คุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะต้องขยายตัวแล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณ คุณต้องขับเคลื่อนแล้ว นะคะ และสามถ้วยกำลังจะเกิดการเฉลิมฉลอง แล้วก็ ให้คุณจงเชื่อมั่นไว้ว่าคนที่คุณได้หมายตาแล้วก็ มองไว้เนี่ย คนอะไร คนไหนที่คุณต้องการให้เป็นคนของคุณอ่ะ เขาเป็นคนของคุณอยู่แล้ว สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เลือกคนที่เป็นของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว เลือกพื้นที่ที่เป็นของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวสิ่งไหน ดูดิ สี่ถ้วย แล้วเป็นสี่ถ้วยที่คุณรู้ด้วย ถ้ามันเป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณ มันก็จะอยู่กับคุณไม่ไปไหนนะคะ และ Page of Cup ตบด้วย The High Priestess ค่ะ เป็นเวอร์ชันที่มีเสน่ห์ ทรงอำนาจ ทรงอิทธิพล นารีขี่ม้านะคะ เป็นยุคของพลัง feminine กำลังขับเคลื่อนมากๆเลย พลังงานฝั่งทาง feminine กำลังลุกขึ้นนะคะ และผู้ชายอ่ะ คุณก็กำลังจะได้เจอผู้หญิงที่แบบเป็นเหมือนแม่ของลูกของคุณได้อ่ะ คือพลังงานคนที่ผ่านมาเจอคลิป random แนวนี้วีบอกเลยว่าคุณกำลังเจอความสุขสำเร็จที่แท้จริง เนื่องด้วยคุณฝึกฝนตนเอง คุณปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คุณตัดสินใจที่จะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และคุณก็มีสติและมีเหตุผล เมื่อคุณใจเย็นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือการชัดเจนที่มาจากจิตวิญญาณภายใน และคุณกำลังจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณทั้งหมดนะคะ โอเคนะคะ พลังงานตรงไหม พลังงานตรงไหม ถ้าตรงนะคะ เรามาดูกันว่านะคะ แล้วพี่ไพ่มีอะไรอยากจะคุยกับคุณ Power of เอ่อ Number of God นะคะ เป็นพลังงานของพลังงานของหมายเลขของพระเจ้านะคะ ใบแรกค่ะ สอง สาม จงเอาชนะความชั่วด้วยความดีนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง พลังอำนาจสิทธิและพลังงานอำนาจภายใน เหมือนคุณต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะ คุณต้องเป็นคนจัดแจงทำทุกอย่างแล้ว เพื่อที่จะเข้าสู่ความสำเร็จ คุณนะคะ ได้รับสิทธิอำนาจในการขับเคลื่อน เหมือนเป็นผู้นำ เหมือนคุณจะต้องลุกขึ้นมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแบบเออ คุณหรือว่าผู้หญิงก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายคุณก็สามารถที่จะอ่อนโยนแล้วก็เป็นผู้ตามได้ เพียงแค่ได้ใช้ชีวิตแบบมีสันติสุข แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆ คุณก็พร้อมที่จะทำ คือแบบเป็นพลังงานของคนที่ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ คุณอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ แล้วก็ หนึ่งสอง ผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ว้าว สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คนที่เขาเข้าใจแล้วก็ชอบทำเหมือนคุณนะคะ เขามาอยู่ คือแบบพระเจ้าอยู่ข้างคุณ คนดีอยู่ข้างคุณ ความชอบธรรมอยู่ข้างคุณ และใครจะต้านคุณได้คะ อ่ะนะคะ มาดูข้อพระคำในการแนะนำกับชาวแรนดอมในครั้งนี้ค่ะโอ้ ข้าพักสงบเมื่อยึดพระองค์ไว้ จงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด พระสัญญาของพระเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง พระองค์ทรงเป็นโล่ของผู้ลี้ภัยและอยู่ในพระองค์นะคะ ให้คุณจงเชื่อมั่นในความชอบธรรม ให้คุณจงเชื่อมั่นในธรรมชาติ เชื่อมั่นในความเรียบง่ายของชีวิต ทำอะไรแบบถูกต้องทำนองคลองธรรม เก็บหอมออมริบอย่างเล็กน้อย เดินผ่านอิสรภาพและเสรีภาพด้วยความดีงาม จงสง่างาม ค่อยๆรวยนะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ผ่านการใส่ใจสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ ผู้ที่ยำเกรงพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ ผู้ที่ดูหมิ่นพระวจนะก็จะทำลายตนเอง ในสุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อ สิบสาม ขนลุกมากเลยค่ะ คุณกำลังที่จะได้รับบำเหน็จ คุณกำลังที่จะได้รับ พระเจ้าบอกว่าคนที่ถูกข่มเหงคุณจะอยู่ใน energy นี้เพียงชั่วคราวนะคะ แล้วคุณจะถูกยกขึ้น เมื่อคุณยอมอย่างสุดจิตสุดใจและคุณเชื่อและคุณยังเชื่อมั่นในความชอบธรรมในความดี คุณยังทำในสิ่งที่ถูกต้องยังรักในมนุษยชาติ ยังให้เกียรติและให้คุณค่ากับผู้คน เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับสิ่งดีๆทั้งปวงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้วีไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนนะคะ สามารถ pre-order ได้แล้วเออสำหรับไพ่นะคะเอ่อ Number of God เป็นพลังงานจาก God นะคะ มีให้ทั้งหมด หกสิบแปด ใบนะคะ เป็นไพ่ Oracle สามารถ pre-order ได้ราคา สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ค่าส่งนะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท รวม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะคะในการเรียนไพ่ยิปซี แล้วก็เรียนศาสตร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยววีจะเริ่มขับเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตนนะคะมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็รับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณด้วย สามารถเอ่อแอดไลน์ M O V E E นะคะ สองสอง นะคะ ไปสอบถามแพ็กเกจได้ค่ะ วันนี้วีไปแล้ว สวัสดีนะคะ